หันแน่ๆค่ะ
เมื่อกี้มองไม่เห็นป้ายตองไงตองยกไม่สูงอะ
ค่ะน้องเนเน่วีสิบแปดนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วค่ะทีมฝากรักได้เสียหัวหน้าทีมไปนะคะอยากทราบว่าน้องเนเน่มีความคิดเห็นอย่างไรกับสภาวะบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในทีมแล้วก็การสร้างกำลังใจให้กับคนในทีม เพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทีมสู้ต่อไปค่ะ
ค่ะก็ที่พี่ต้นออกไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทุกคนก็เสียใจมากนะคะ แต่ทุกคนก็ไม่ได้จะ เออเขาเรียกอะไรไม่ได้ท้อหรือหมดหวัง ก็ทุกคนก็ลุกขึ้นสู้พยายามพูดกันเองว่า ไม่เป็นไรอาทิตย์หน้าก็เริ่มใหม่ได้ แล้วทุกคนก็ช่วยกันเป็นหัวหน้าทีมจะไม่มีบอส อีกเพราะว่าจะได้แบบ ทุกคนก็รับผิดชอบในของตัวเอง ถามอะไรนะถามอะไรนะคะ
นั่นแหละประมาณนั้น
อ๋อหมดแล้วเหรอหนูตอบครบปะ
ทำยังไงให้ทีมแบบ ไปต่อ
ก็ ทำของตัวเองทุกคนก็คุยกันว่าทำของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ก็ ถ้าเราทำของตัวเองดีที่สุดทำของทุกคนที่ดีที่สุดทีมมันก็จะออกมาดี <laughs> ทีมมันก็จะออกมาดี
จ้ะโอเคจบ
หนูจะแรปเหรอลูกแล้วเป็นแบบประโยคนะหนูก็จะ
ก็ก็ดีแต่ว่าเนี่ยอาจจะต้องพูดช้าลงหน่อยบางทีคนฟังไม่ทันว่าเราพูดว่าอะไรพี่ก็เป็นพูดเร็วไงเวลาเราพูดจริงๆเราพูดเร็วขึ้นไปเวทีมันต้อง ลงมานิดนึงเพราะว่า ด้วยความที่ไมค์มันกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้มีแค่คนในห้องส่งต้องต้องพยายามแบบดึงตัวเองช้าลงหน่อยก็จะสลับกับบีมที่ต้องดึงให้ตัวเองเร็วขึ้นมานิดนึง ซึ่งเวลาบีมตอบคำถามบีมจะติดแบบ ก็ ผมก็ คิดว่านะครับการ พัฒนา ตัวเอง ทำให้ พวกเรา เบลไม่ได้ตอบหรอ <laughs> เบลไม่ได้ตอบ สามสิบวิอ่ะถามใครตอบถามใครก็ได้
โอเคค่ะ ถามพี่ถังค่ะ